พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันที่หนึ่ง โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญมาก เพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคน ว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาการสาขาต่างๆ ตามที่ได้อุตสาหะศึกษาเล่าเรียนมาบัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ความสำเร็จแก่ตนเองให้สมบูรณ์ทั้งในด้านอาชีพการงานในด้านเกียรติคุณความดีและในด้านการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ถ้าทุกคนจะได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้แล้วมุ่งมั่นทำให้จริงให้สำเร็จครบถ้วนตามที่กล่าวแต่ละคนก็จะได้รับการยอมรับยกย่องว่าเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติงานสมกับวิทยาฐานะอย่างแท้จริง จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาพัฒนาชุมชนดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นแบบอย่างในการพัฒนาชุมชนแบบองค์รวมโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนนับเป็นพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถอันสูงส่งจึงกล่าวได้ว่าทรงเป็นนักพัฒนาที่สมบูรณ์แบบครบถ้วนทั้งในฐานะนักวิชาการและนักปฏิบัติการ นอกจากนี้สภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเห็นว่าทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารและการบินทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการฝึกหลักสูตรต่างๆซึ่งทั้งหมดอาศัยการฝึกฝนออกกำลังกายด้วยความมุ่งมั่นแข็งแรงทั้งพระวรกายและจิตใจโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นพื้นฐานแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพที่ทรงนำองค์ความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสามคน จากนั้นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษาจากคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยนวัตกรรมคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีคณะแพทยศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะทันตแพทยศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์และวิทยาลัยสหวิทยาการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สามพันแปดร้อยหกสิบหก คนรวมทั้งมีบัณฑิตผู้บกพร่องทางร่างกายเข้ารับพระราชทานปริญญาด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เขตพระนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ วิทยาลัยโลกคดีศึกษา สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และการผังเมือง คณะวารสารศาสตร์ และสื่อสารมวลชน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะสาธารณสุขศาสตร์ และวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ จำนวนทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยเก้าสิบ คน ทั้งนี้ในรอบปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้มุ่งเน้นการผลิตผลงานวิจัยและนวัตกรรม ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพัฒนาต่อสังคมไทยและสังคมโลก มีการขยายความร่วมมือระหว่างประเทศผ่านข้อตกลงความร่วมมือวิชาการในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรต่างๆทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง หลักสูตร เป็นหลักสูตรภาษาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หลักสูตร หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตรภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย หลักสูตร นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้มุ่งเน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในทุกศูนย์การศึกษา และส่งเสริมการเรียนการสอนรวมทั้งจัดทำสวนออร์แกนิกลอยฟ้า ที่อาคารอุทยานเรียนรู้ป๋วย หนึ่งร้อย ปี เพื่อขับเคลื่อนเรื่องอาหารปลอดภัยและเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง ซึ่งเป็นสวนผักออร์แกนิกบนหลังคาที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ